วันนี้เป็นวันอังคารที่ 8 เดือน สิงหาคม 2566 พลตำรวจตรีพงษ์พิชญ์ วงค์สวัสดิ์ได้มาทำบุญตักบาตรมาถวาย มะพร้าวมาถวาย สับปะรดมาถวาย นึ่งปลาวันนี้ก็ขอบารมีหลวงพ่อเทพเจ้าใหญ่อินแปงจงปกปักรักษา พลตำรวจตรีพงษ์พิชญ์ วงค์สวัสดิ์พร้อมด้วยครอบครัวตระกูลวงศ์สวัสดิ์ทุกท่าน ขอมีปรมัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญ เจริญด้วยปรมัยเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขะพละทุกทิพาลาติกาทุกเมื่อเทอญ ยะถาวาริวังหาปูราปาริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิจจตุ สัพเพปุเรนโตสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา โตสัพพะโรโค วินาศตุมา ภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีเลสเนจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวันตันติอายุวันโนสุขัง ภาลังสาธุสาธุ